เหมือนของเดิมเลย คือกังวลกันมากครับว่าแต่งซุ้มแล้วจะมีปัญหาแต่งซุ้มแล้วไม่สวย แต่งซุ้มแล้วรถพังรถชิบหายไม่ชิบหายนะฮะแต่งกับผมสวยครับทำมาเยอะกล้าพูดเลยว่าผมทำมาเยอะ น่าจะหลักหมื่นคันได้ที่ทำทรงเมกากับเรานะครับ เนี่ยคือไฟผมสว่างมากสว่างแบบกลางคืนนี้แบบ สว่างจ้าเลยแยงตาคนอื่นแน่ ปกติ roll bar ที่เราจะเจอมันจะอยู่ประมาณนี้ พอเป็นพัด WARRIOR PLUS ปุ๊บมันจะยาวเต็มมาถึงด้านหลังเลยนะครับ ทำงานอัตโนมัติ อยากให้หยุดกดครั้งหนึ่งก็หยุดครับผม ท่อ เอช เค เอส ตรงรุ่นนะครับ Raptor สองจุดศูนย์ AdBlue อ่ะ เอาเลย เพราะส่วนใหญ่คนที่ใช้ Raptor เขาไม่ได้ใช้บรรทุกครับ เป็นรถคนรวยครับ Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลแบบมี AdBlue นะฮะ คันนี้ลูกค้าอยากไปอเมริกา เพราะว่า Raptor รถมันมันใหญ่ใหญ่อยู่แล้ว มาแต่งมาโหลด ผมว่ามันไม่ค่อยสวย ลูกค้าเลือกมาถูกที่แล้วครับ Step ไนน์ครับ ลูกค้าเทียบอยู่แค่ลายเดียวนะฮะ มอง Hostile มามาถึงดูอยู่แค่ลายเดียวครับ ลายนี้ครับ Hostile H หนึ่งสี่สอง ดูนะฮะ แตกต่างกับลายอื่นยังไง ก้าน มาเกือบจะชนขอบแล้วนะ แล้วก็หักลงมาแล้วแยกออกมาเป็นก้าน Y นะฮะ แล้วมี aero disc ตรงขอบไม่เหมือนแบรนด์อื่นเลย Hostile ดูดีๆฮะ Hostile โลโก้ตัว H ของแท้แบบนี้นะฮะ Step ไนน์นำเข้าเจ้าเดียวในประเทศไทย เป็นล้อที่แบรนด์ล้อนำเข้าเอง เป็นล้อแบรนด์อเมริกานะฮะ Hostile ครับล้อรูปกะโหลกที่เขาถามถึงกันเยอะมากๆเลย เป็นนิยามที่เขาพูดถึงกันมากเลยสำหรับล้อกะโหลกเขาบอกล้อกะโหลก จะเป็นลายของกวางนะฮะที่แบบนิยมสุดๆเลยเมื่อประมาณสักสองปีก่อนนะฮะตอนนี้คือกระแสเริ่ม drop ลง แต่เราไม่หยุดทำครับลูกค้าอยากได้แบบไหน สั่งได้หมดครับ เพราะว่า Step ไนน์นำเข้าเองครับยางที่ลูกค้าเลือกครับ AMP MTA ครับ อันนี้ก็แบรนด์อเมริกาเช่นกันครับ ดอกจีใหญ่หน่อยนะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย เสียงดังไหมดังแน่นอนครับ ผมไม่เคยโกหกลูกค้าเวลาขายของ ดังคือดังครับ บางคนบอกแบบนี้ไม่ดังครับ ไม่ได้ดังมาก ดังมากเลยครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องเปลี่ยน ขายของซื่อสัตย์กับลูกค้าเท่านั้นครับ สเปค สามสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ใส่กับล้อกว้าง สิบ นิ้ว ออฟเซ็ตลบสิบเก้า ก็คือพอดีอ้วนๆเต็มๆ คันนี้นิดนึงครับ ใส่ล้อใหญ่ยางกว้างๆแบบนี้ มันต้องยกขึ้นมาครับ ยกจัดทรงใหม่แต่งซุ้มยกแค่ข้างหน้าก็พอครับ เพื่อให้เสมอกับด้านหลัง ตอนเนี้ยทรงรถของ Raptor หน้าหลังจะต่างกันอยู่ สอง นิ้ว น่าจะทิ่มกว่า สอง นิ้ว เรายกขึ้นมาเพื่อใกล้เคียงกับข้างหลังมากที่สุด เพราะส่วนใหญ่คนที่ใช้ Raptor เขาไม่ได้ใช้บรรทุกครับ เป็นรถคนรวยครับ อีก item หนึ่งครับ Hummer ครับ เป็น roll bar แบบ WARRIOR PLUS อุปกรณ์ที่ได้มีไฟสี่ดวง มี roll bar มีกาบข้างออกมาคือแบบจะยาวเหยียดขึ้นมาเลยครับ คือเนี้ยอันเนี้ยลูกค้าดูตัวอย่างของรถที่ร้านมาครับ เห็นเราจอดอยู่หน้าร้าน คือส่วนใหญ่ผมแต่งรถไว้โชว์อยู่แล้ว ไม่ได้ขับไปไหน ลูกค้าเห็นจะเอาด้วยครับ และขาดไม่ได้เลยครับ HAMER AUTO ROLLER LID ฝาปิดท้ายกระบะแบบไฟฟ้า เห็นรถร้านเหมือนกันก็อยากได้ครับ ก็จัดให้ดีครับ และที่สำคัญ ตัวนี้เป็น Raptor สองจุดศูนย์ มีถัง AdBlue นะฮะ ท่อ เอช เค เอส มาแล้วครับ ตรงรุ่นนะ เมื่อก่อนเมื่อประมาณสักสองปีนะไล่มาจนถึงเกือบปัจจุบันเนี่ยท่อเพิ่งจะเข้ามาเมื่อเดือนธันวาล็อตแรกนะครับท่อ เอช เค เอส ตรงรุ่นกับ Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลแบบมี AdBlue เมื่อก่อนใส่กับที่เราหรือที่ไหนก็ช่างมันต้องแปลงเพื่อหลบถัง AdBlue เพราะว่ามันไม่มีตรงรุ่นเพิ่งจะผลิตออกมาเสร็จอันนี้คือมีของแล้วนะ ดูใกล้ๆครับ นี่คือถัง AdBlue เห็นไหมเปลี่ยนมาตั้งแต่คอท่อตรงนู้นตรงภาคกลางนะครับยาวมาฮะแล้วก็หลบ หลบแบบนี้หลบถัง AdBlue มา เพราะว่าถ้าเป็นตัว สองจุดศูนย์ ปกติที่ไม่ใช่ AdBlue นะฮะมันจะไม่มีถังนี้มันก็ใส่ได้ปกติเลย ตัวนี้คือ สองจุดศูนย์ แบบมีถัง AdBlue ครับ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าหลังติดตั้งจะหล่อขนาดไหนครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับ
Just trust me, you'll be fine. And when I'm back in Chicago, I feel it. Another version of me. I was in it. Oh, I wave goodbye to the end of
เห็นในมือผมนี่ไหมฮะกุญแจสี่ดอกเนี้ยสำหรับรถคันนี้คันเดียวนะฮะติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูโฉมภายนอกกันคือความสวยงามของเขาคือแบบล้อแบบ ล้นออกมานิดนึงสำหรับรถ Raptor ใส่ล้อสเปคกว้าง สิบ นิ้ว Offset ลบสิบเก้า นะครับคันนี้ Hostile เอช หนึ่งสี่สอง นะครับชื่อลาย เอช หนึ่งสี่สอง ลูกค้าระบุมาเลยครับมาถึงเลือกลายเดียวเลยเอาแบบไม่ซ้ำใครจัดครับตัวนี้ยาง AMP MTA สามสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ครับยกจัดทรงแต่งซุ้ม มาดูฝั่งนี้ครับ ดูความสูงของรถนะฮะด้านหน้าด้านหลัง เห็นไหมครับ ความสูงคือเท่ากันเลยเพราะว่าผมจัดทรงให้ใหม่ปีกนกปรับองศาลูกหมากกันโคลงแต่งซุ้มเลี้ยวไม่ติดนะครับสำหรับทรงอเมริกาสเปคนี้ใส่ Raptor มาใกล้ๆดูการแต่งซุ้ม เอาจริงดูออกปะ ดูไม่ออก แต่งตรงไหนอะ เหมือนของเดิมเลยคือกังวลกันมากครับว่าแต่งซุ้มแล้วจะมีปัญหาแต่งซุ้มแล้วไม่สวยแต่งซุ้มแล้วรถพังรถชิบหายไม่ชิบหายนะฮะแต่งกับผมสวยครับ ด้านหน้า ดูก็ไม่ออกผมบอกเลยผมกล้าพูดเลยท้าพิสูจน์เลยดูไม่ออกนะ เนี่ยทำมาเยอะกล้าพูดเลยว่าผมทำมาเยอะน่าจะหลักหมื่นคันได้ที่ทำทรงเมกากับเรานะครับ เนี่ย โอเคผ่านไป อ่า ลืมเลยเชื่อไหม ในส่วนของการยกนะครับเราปรับยกขึ้นมาหนึ่งนิ้วปีกนกปรับองศาจากค่าย SUN นะครับเปลี่ยนทำไมเพื่อให้องศาล้อมันไม่แบะตั้งศูนย์ได้ง่ายควบคุมง่ายไม่มีปัญหายางก็จะไม่ค่อยกินกินไหมมันก็กินแหละแต่แบบนะรถแต่งมันก็มีบ้างรถเดิมยังมีเลยครับอาการยางกินก็ต้องหมั่นสลับยางครับเราดูแลฟรีนะที่ร้านสลับยางถ่วงล้อเติมลมไนโตรเจนฟรีตลอดอายุการใช้งานผมไม่จำกัดจำนวนครั้ง ทำที่ Step Nine เราดูแลให้ฟรีตลอดนะครับมาด้านหลัง H โลโก้ H ครับ Hummer ครับ Hummer Warrior Plus งงข้างบนมีไฟไฟสวยๆสีดวงแบบนี้นะครับจำได้ไหมที่ผมบอกว่าเมื่อกี้มีรีโมทอยู่สี่อันอันนี้ สำหรับไฟของ roll bar คันนี้นะฮะเปิดปิดได้ ปรับขึ้น ปรับลงแบบนี้ได้โดยใช้รีโมทอันนี้นะครับ แล้วก็เฉพาะ roll bar นะ รีโมทอยู่สองอัน เปิดไฟแบบนี้ได้นะครับ เปิดกระพริบได้ แบบขอทางได้คือไฟผมสว่างมากสว่างแบบกลางคืนนี้แบบ สว่างจ้าเลยแยงตาคนอื่นแน่
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
ผมพูดเลยว่าไม่ชอบใครนะยิงเข้ารถแม่งเลยอันนี้จบเลยไม่กล้ามีปัญหากับเราแน่นอนของเราสว่างกว่าใหญ่กว่าสว่างกว่าเต็มแม็กเลยครับจะเป็นไฟแบบนิ่งแบบนี้ก็ได้หรือจะขอทาง แบบนี้ก็ได้และ roll bar ตัวนี้นะครับเราสามารถ ปรับและให้มันหยุดให้มันยิงแค่นี้ก็ได้หรือให้มันยิงไปแบบ บนฟ้าแบบนี้เราจะปรับหยุดตัวไหนเราก็ใช้รีโมทกด เหมือนกันคือใช้ได้ทั้งหมดนะครับเปิดปิดปรับได้อยากให้ความ แนวตั้งแนวนอนแนวทะแยงของไฟอยู่ตรงไหนเราทำได้หมดเพราะว่าเรามีรีโมทบังคับอยู่ คุณมาดูคราวนี้มาดู ความยาวของ roll bar ปกติ roll bar ที่เราจะเจอมันจะอยู่ประมาณนี้พอเป็น Plus Warrior Plus ปุ๊บมันจะยาวเต็มมาถึงด้านหลังเลยนะครับ ดีไซน์ของ Hummer เห็นปะมีตะแกรงแบบนี้ ไม่ไม่คมนะไม่บาดมือนะคือไว้ใช้งานเผื่อเราเกี่ยวของเอาอะไรมาแปะมาเกี่ยวใช้งานได้หลายอย่างและไฟท้ายครับเห็นไหมฮะจะมีไฟด้านท้ายอยู่สามดวงไฟตรงกลางสีแดงคือไฟเบรกว่าแตะเบรกหน่อย เห็นไหมครับอันนี้คือพอเราแตะเบรกปุ๊บไฟสว่างจ้าหมดเลยอีกสองดวงคือไฟถอยว่าใส่เกียร์ถอยหน่อย นะสว่างจ้าหมดเลยครับ ไฟตรงกลางเนี่ยสังเกตได้ไหมมันมีไฟสีแดงไม่พอนะมันจะมีไฟแบบสีขาวแบบสรุปคือไฟถอยด้านหลังอะ มีสี่ดวงด้วยนะคือคุ้มมาก Hummer Warrior Plus ราคาเฉพาะ roll bar นะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ได้มาทั้งหมด roll bar รวมไฟรวมทุกอย่างนะสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับไม่รวมติดตั้งอ่ะ อีกชิ้นหนึ่งครับ พอละดับไฟ Hummer Auto Roller Lid ฝาปิดท้ายกระบะแบบอัตโนมัติ ชุดละ สี่หมื่นสองพัน บาท นี่ไงรีโมทเดี๋ยวก่อน ขอรีโมทอีกขอรีโมทอีก นี่คือรีโมทของ Hummer นะฮะ มีปุ่มเปิดปิด มีเปิดไฟปิดไฟนะฮะ ใช้งานก็กดปุ่ม ครั้งเดียว ทำงานอัตโนมัติ อยากให้หยุดกดครั้งหนึ่งก็หยุดครับผม อยากจะปิด กดมาก็ปิด ตัวนี้มีปุ่ม manual ตรงนี้ด้วยครับ แต่ มันจะมีคนถามอยู่แล้ว ผมเชื่อเลย แล้วมันมีปุ่มตรงเนี้ย ใครก็มาเปิดได้ดิ ล็อกรถครับ กดดิ เปิดไม่ได้ ถ้ามันเปิดได้อะ มันก็ไม่ปลอดภัยทำมาเพื่ออะไร คนที่ผลิตอะ Hummer เขาคิดมาเรียบร้อยแล้ว ไอคนที่ช่างถามช่างซักนี่ก็ถามช่างแต่ไม่เคยซื้อนะ อยากรู้ มาที่ร้านนะ ล็อกเปิดไม่ได้ ปลดล็อก กดเปิด ก็เปิดแบบนี้เลย ก็คือปุ่มเปิดปิดสัมผัสตรงนี้ได้ แล้วก็เท่านั้นไม่พอ รีโมทรถนะ กดเปิดปิดได้เหมือนกัน เชื่อมต่อ กดสามครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม ก็เปิดแบบนี้อัตโนมัติเลยครับ ด้านใน มีไฟด้วยนะครับ ด้านในมีไฟด้วยนะฮะ รีโมท เปิดปิดผ่านรีโมทเหมือนกัน อ่ะ ปิดไฟ กลางคืนอยากให้ไฟอยากใช้ให้มันสว่าง เวลาเปิดอ่ะ มันก็จะสว่าง นะครับ ไฟปรับได้สามระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปรับได้สามระดับนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือแอปมือถือ หน้าตาของแอปครับ Smart ซี ที อาร์ กดเข้าไป อันนี้ผมยังไม่ได้เชื่อมต่อนะ เรียลไทม์เลย กดมาก็ไม่เนี่ย มันขึ้นมาแล้วเนี่ย ดับเบิลยู ที เรากดเข้าไป รหัสที่เขาให้มาคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แต่เราสามารถเปลี่ยนได้นะ อันนี้คือรหัสเข้าใช้งานก่อน เราอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้นะครับ ก็ กดปิดผ่านมือถือแบบนี้ได้เลย ไฟก็กดเปิดปิดผ่านมือถือได้เลย หน้าตาของแอปเวลาเข้าไปก็จะเจอแบบนี้ เปิดปิด เปิดไฟปิดไฟแล้วก็ เห็นไหม อ่าเห็นไหม ชัดเจนจบ คราวนี้ มันก็จะมีคนถามอีกแหละแล้วถ้ามีของวางไว้อยู่แล้วเราเผลอปิดมาจะมีปัญหาไหม ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ่ะปิดมา ได้ยินเสียงไหมฮะ ดังตึ๊ดๆ คืออันนี้คือตัวกันหนีบ มันเป็นเซ็นเซอร์กันหนีบ ถ้ามีของขวางอยู่แล้ว ตัว roller ตัวเนี้ยมาโดนอ่ะ มันจะหยุดทำงานอัตโนมัติ ถามว่าพังไหม ไม่พังครับ ก็ใช้งานได้ปกติ คราวนี้ เห็นอะไรนี่ไหมฮะ คือ Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลอ่ะมันจะไม่มีท่อเหมือน วี หก มีแหละ แต่ว่าท่อมันอยู่ด้านในมองไงก็ไม่เห็นเพราะมันหลบอยู่ด้านใน ลูกค้าอยากได้ท่อเพิ่มด้วยเป็นท่อ เอช เค เอส ปลายซ้ายขวา คันนี้เป็นรถแบบมี AdBlue นะฮะ มี AdBlue ยังไง มา ถามเยอะ อธิบายให้เข้าใจคลิปเดียวเลย คุณดูไม่ออกว่ารถมี AdBlue ดูยังไงครับ ตรงนี้จะเป็นสีฟ้าครับ ถ้าเป็นดีเซลธรรมดาที่ไม่ใช่ AdBlue มันจะไม่มีตัวถังเติมน้ำมัน AdBlue ตรงเนี้ยสีฟ้า มันจะมีแค่เติมน้ำมันอย่างเดียวเท่านั้น อันนี้คือ AdBlue นะครับ แต่แต่นะครับในสำหรับรถ Ranger มันจะไม่มี AdBlue นะ คือยูโรห้าท่อเป็นยูโรห้ากับ AdBlue ก็แยกกันไปอีก รถแต่ละรุ่นคืออย่าง Everest กับ Raptor ถ้ามันมี AdBlue เปิดมาก็จะเจอเลยครับ แต่ถ้าเป็น Ranger เปิดมาไม่เจอนะ เพราะว่ามันไม่มี AdBlue แต่มันเป็นยูโรห้าเหมือนกัน หลายๆคนอาจจะงง ผมก็งงเหมือนกันพูดไปกูก็งงไง ท่อตรงรุ่นนะครับ หลบถัง AdBlue มาแล้วออกซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือท่อ เอช เค เอส นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ อันนี้คือท่อ เอช เค เอส ตรงรุ่นนะครับ Raptor สองจุดศูนย์ AdBlue อ่ะเอาเลยเสียงไม่ได้ดังมาก ไม่ได้ดุดันเหมือน Raptor วี หก เพราะเครื่องมันคือ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะฮะ และอีกอันหนึ่งคันนี้คือบานปลายมาก ลูกค้าตอนแรกจะเอาแค่ล้อยางนะ บานมาถึงท่อ roller lid roll bar และก็กันแข็ง กันแข็งคือ underguard กันป้องกันท้องรถเพื่อไม่ให้กระแทก บางทีรถถนนไม่ดีนะฮะ มันก็มากระแทกตัวห้องเครื่อง ตัวท้องรถตัวเครื่องก็มีปัญหา ซื้อไปเถอะ ใส่ไปเถอะครับ มันป้องกันได้ช่วยได้ครับ เรียบร้อยครับ จบครบสวยๆครับสำหรับ Raptor คันนี้ Raptor สองจุดศูนย์ AdBlue เครื่องดีเซลนะฮะ มี AdBlue ด้วย อยากรอ อยากไปอเมริกา อยากแต่งรถ อยากทำแนวไหนก็ช่างเกี่ยวกับรถนะครับ มาหาเราครับ Step Nine ครับผม ให้มันจบที่ร้านเรา